สวัสดีครับผมเนี่ยวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำยารักษาสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็หลายๆคนเนี่ยที่มีปัญหาในการที่สัตว์เลี้ยงตายเนี่ยแต่ว่าทำยาไม่เป็นนะครับหรือว่ามีปัญหาว่าจะทำยังไงก็ในคลิปนี้เราจะมาบอกวิธีการทำยากันสำหรับการทำยาสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะต้องทำการเรียน skill ก่อนนะครับโดย skill เนี่ยจะอยู่ในหมวดของ Cooking แล้วก็อยู่ในหมวด Medicine แล้วก็ skill เนี่ยจะเป็น skill Animal Medicine Production นะครับผมอ่าทีเนี้ย เวลาที่สัตว์เลี้ยงเราตายนะก็พอดีสัตว์เลี้ยงผมตอนนี้ยังรอดรอดอยู่ก็เลยยังไม่ไม่สามารถยกตัวอย่างได้ตรงนั้นนะก็ต้องขออภัยด้วยแต่วิธีการทำยาเนี่ยก็ไม่ยากนะครับผมสำหรับของเนี่ยมันจะอยู่ในโหมด Cooking แล้วก็เราหาที่ Treatment for Animal นะครับ ก็ของที่ใช้เนี่ย ก็จะมีน้ำมีไข่แล้วก็มีดอกไม้นะครับ อ่าน้ำนะเราจะหาได้จากการที่เอาพวกภาชนะต่างๆครับผมอ่าอย่างเช่นเป็นพวกหม้อหรือว่าเป็นพวกถุงพลาสติกอะไรก็ได้นะครับเอาไปตักที่แม่น้ำนะครับ ก็ถ้าอยากได้น้ำเร็วเยอะๆหน่อยก็ไปที่เกาะเลเวลสูงๆนะครับ แต่ถ้าเกาะแรกหน่อยเราก็จะได้น้ำเลี้ยวต่ำนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับอะไรก็ตามที่ตักน้ำได้นะไม่ว่าจะเป็นถุงเป็นหม้ออะไรก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วเมื่อเราได้น้ำมาแล้วนะครับก็ต่อมาก็จะเป็นไข่หาจากไหนส่วนไข่เนี่ยแนะนำว่าให้หาจากพวก เอาง่ายๆนะมีสองอย่างก็คือหนึ่งเลยนะครับก็คือเก็บมาการเก็บเนี่ยมันจะมีพวกที่เป็นรังไดโนเสาร์ครับอ่าเดี๋ยวผมจะหาภาพไปดูนะครับตรงนี้ ก็เล็กนิดนึงขอโทษด้วยนะครับพอดีถ่ายมานานละก็คือมันจะสังเกตดูอ่ะมันจะเป็น จุดวงกลมครับที่เป็นรูปรูปดำๆเป็นไข่อะฮะก็เวลาเอาเมาส์ไปวางก็น่ามันจะเขียน Animal Nest อะไรประมาณนี้ฮะ ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเอาเป็นว่าดูจากรูปแล้วกันนะครับก็จะมีไข่ให้เราเก็บ ที่ผมเจอเยอะน่าจะเกาะยี่สิบอะแต่ว่าเกาะอื่นๆมันก็เห็นบ้างแต่ว่าไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับผมเอ่ออีกวิธีหนึ่งก็คือการเลี้ยงสัตว์ พวกไดโนเสาร์หลายๆตัวสังเกตดูพวกที่มีปีกนะมันจะออกไข่ให้เราได้นะ ก็เลี้ยงแล้วก็เอาไข่มันได้นะครับ อะไรประมาณนั้น โอเคอย่างต่อมานะครับผมเอ่อวัตถุดิบอย่างสุดท้ายก็จะเป็นดอกไม้อ่ากับใบไม้เออผมลืมใบไม้ อ่าสำหรับดอกไม้เนี่ย เราจะเจอก็คือพวกสมุนไพรอะครับผมสังเกตดูนะพวกของที่เป็นดอกไม้มันจะมีคุณสมบัติอยู่เป็นนี้ มันจะมีคุณสมบัติ flower นะครับผมก็อาจจะหาลำบากหน่อยนะครับก็แนะนำว่ามันก็มีอยู่หลายหลาย อย่างนะแต่ว่าอาจจะต้องลองหาหากันดูนะครับ ก็สังเกตดูพวกที่เป็น flower ต่างๆนะครับอะไรประมาณนี้ก็เกาะยี่สิบก็มีนะผมถ้าผมจำไม่ผิดเพียงแต่ว่าผมก็ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไปก็เลยไม่ชัวร์ว่ามันอยู่ตรงไหนเหมือนกัน โอเคเนี่ยเวลาทำนะครับผมแล้วก็จะมาต้องใช้อีกสิบห้านาทีเดี๋ยวผมหาใบไม้ก่อนขาดใบไม้สองใบ โอเค เดี๋ยวเราจะลองทำจริงกันนะครับ ก็เผื่อใครไม่เห็นภาพ พอของครบเสร็จปุ๊บก็เอาลงหม้อ ก็แล้วรออีกประมาณ สิบห้า นาที ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับการทำยาชุบสัตว์เลี้ยง ทีนี้เวลาสัตว์เลี้ยงเรานอนลงกับพื้น แล้วก็ไปกดใช้ยาได้เลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ก็สำหรับการทำยา รักษาสัตว์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ